สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิป How to หนึ่งวัน อยู่บ้านในยุคโควิดกันนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดทำให้เราต้องอยู่บ้านและกักตัว งั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าหนึ่งวันเราทำอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เรามากวาดบ้านกันต่อนะคะ ในวันหนึ่งของเรานะคะ จะกวาดบ้านประมาณ สองสาม รอบนะคะ เพื่อที่ว่าจะทำให้บ้านนั้นสะอาดนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราก็หยิบเอาไม้แขวนเสื้อนะคะ ไปเก็บข้างนอกนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไว้ใช้ตอนที่เราซักผ้านะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาซักผ้ากันนะคะ ไปนะคะ เราก็มาเล่นกับน้องแมวนะคะ น้องน่ารักมากๆเลย ต่อไปนะคะ เราก็มารดน้ำต้นไม้กันนะคะ น้องจะได้โตไวๆ มื้อเย็นของเรานะคะ ก็จะเป็นนมไทยเดนมาร์ก แล้วก็เป็นขนมนะคะ เพราะว่าไม่กินข้าวเย็นนั่นเองก็จบกันไปแล้วนะคะกับ หนึ่งวัน How to อยู่บ้านในยุคโควิด ก็เห็นกันไปแล้วนะคะว่าหนึ่งวันของเราทำอะไรกันบ้าง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายต่อไปนะคะ เราก็มาซักผ้ากันนะคะ แล้วก็นำขยะไปทิ้งนะคะ แล้วก็มาพับผ้าห่มกันนะคะ